สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ วันนี้พาตัวเล็ก อิง วันนี้พาน้องอิงมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ
สองค่ะ เวลาคืนรถเจ็ดได้สิบนาที รถมีปัญหาถูกกว่านี้นะคะ รับรถด้านนอกได้เลยค่ะ
เราไปกันเลยครับ ไปตุ๊ก ให้แม่ขับเลย
เลขรถสองสองป๊าป๊าไม่อยากขับล้อเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิป
<laughs>
เดี๋ยวจะให้มาขับดีๆนี่
ไหนล่ะ คันไหน
คัน
สองสอง
สองสอง
ดู นี่
พักตรงไว้ก่อน
คนขับของเรา
มา
มา ขึ้นขึ้นรถกัน ไปตุกไป ติ๊ก
อุ้ย
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คันเร่งนะพี่อันนี้เบรกนะครับอันนี้เบรกมือนะครับ
ค่ะ
เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซ้ายเดินหน้านะครับขวาถอยหลัง
ครับ
ซ้ายเดินหน้า
จำได้ใช่ไหม
จำได้ เดี๋ยวนะขอลองก่อน ซ้ายเดินหน้าขวาถอยหลัง อ๋อยังไม่ได้เปิด
นะครับ พี่กดยังครับซ้ายเดินหน้าพี่กดเลยครับ
อ๋อมันกดแบบนี้
นะครับ ค่อยๆแตะนะครับ
โอเคค่ะ
โอ้ย
โอเค
ค่อยๆใจเย็นสิ
มาโอ้ย
ไปครับ go go
โกโก้
<laughs>
ตรงเนี้ยสวย
เดินทางกันได้แล้วตุ๊กติ๊ก ลงไปก่อนใช่ไหม โอ้ ถนนลื่นนะแม่ระวัง
ดูสิเอาเอาอย่างนี้วะพวงมาลัยมันไม่ตรงวะ พวงมาลัยมันเป็นแบบแปลกๆ
เป็นเสียวๆครับ
ไม่ใช่ค่ะพวงมาลัยมันไม่ชิน
<laughs>
อันนี้อะไร
ตรงอ๋อแวะจุดแรกเหรอ
อันนี้คือตัวอะไรอยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะ
นั่นไง น้องเขานั่งเหงาอยู่ในกรงอ่ะ
เดินเดินลงไปดูสิ
ดูไหมอิง แม่พาไปดูนาคนาคอยู่หนุ่มใกล้ๆ
อยู่นู่นใช่ไหม
มาแล้วนะ
เขาเดินมาหาตุกติ๊กแล้ว
อิงอิงนุ่น หัวเราะ
เป็นไงบ้างลูก
หัวเราะอิงโอ้โห
<laughs> รอบนี้มารู้เรื่องแล้วครับ
ไหนลายอยู่ไหน
นู่น
เดิน วิ่งเดินมาปะว้าย ยื่น ยื่นหนึ่งสองสาม
ได้ไหม
มันทำไมยิ้มให้ข้างบนดิ ตอนนี้ฝนตกไหมคะป๊า
ตกลินลินครับ
อ่าบรรยากาศดีนะ
อากาศดีมากเลยคนก็ไม่ค่อยมี
อิงขอเสียงหน่อ
ตอนนี้คือ <laughs>
ย
ตอนนี้คือทางสวนสัตว์มีแค่เสียงคนนี้
อืม
ดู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 
อุ้ยตัวอะไรมา โอ้ยสัตว์กลัวหมดแล้ว
นะครับ หลังจากดูตัวเจ้าอะไรนะ ลีเมอร์ เรากำลังจะเดินทางต่อนะครับ
นี่น้องนาค
นั่นนะ อ่าไปดูอะไรใกล้ๆกันเลยมีตัวนาคอยู่ น้องนาคน้องนาค อ๋อนู่นเราต้องเดินลงไปตรงนู้น
ใช่
ไปไปดูนาคกันตุ๊กติ๊ก อ่ะแม่ ไปตุ๊กติ๊กมา
อิงมาดูนี่ เชิญค่ะลงไป
ไป เออ ไปดูนาคกันครับ เป็นไงบ้างลูกอากาศดีไหม
น้องนอนหรือเปล่า
ทำไมเป็นเงียบๆอ่ะ ทำไมตัวนาคเป็นเงียบๆปกติมัน เอ้า เฮ้ยนั่งไงนั่งไง
ไหน
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย เขาหลบ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยนอนเลยเหรอ
นาคนาค พี่นาค
พี่นาค เอา
โอ้ยขี้เกียจจังเลยนะเรา
ทำไมเฉาๆ ไม่ชอบฝนเหรอ
นอนนอน
อืมอากาศดีนอนเอ้า ไอตัวนี้ เออเหลือแค่สองตัวเองตอนนั้นเรามามีหลายตัว
เออมีสามเขาไปนอนที่อื่นหรือเปล่าที่
ในรูมั้ง
โอ้ปลุกอันนี้คือการปลุก
<laughs> ปลุกพี่นาคพี่นาคมาว่ายน้ำให้หนูดูหน่อย
นะบอกว่าขอนอนก่อน
<laughs>
เยงปากคาบประตู
ป้าไม่กวนไม่กวนพี่นาคหรอกป่ะ
ป่ะไปดูที่อื่นของเรา
ป่ะ ยังมีอีกเยอะเลยลูก ไป เดินเดินเดินด้วยกัน
โอ้
ลูกกับแม่ไปไหนนะ ลูกก็เดินอยู่ข้างบนนี่นะครับกับแม่อยู่ข้างบนตัวดำนี่
เราไปดูนกกันครับ เพราะว่าหมีนอนอยู่
อยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับ ลูกสองตัวนะครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็นนกปากบัวตัวใหญ่นะครับ อยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับ ปลายปีกก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็ยังเรียกเราอยู่ตรงนี้นะครับค่อนข้างนะครับด้านขวามือส่วนมากก็จะเป็นนกเพียงนะครับตัวผู้ตัวเดียว
เหมือนหุ่นเลยเหมือนไม่ใช่นกจริงเลยนิ่งกันจังเลย
แล้วก็จะมีไก่ป่าด้วย ส่วนด้านซ้ายมือเราจะเป็นนกแก้วนะครับ
เหม็นมาก
ซ้ายมือเราก็จะเป็นนกแก้วมาคอกับตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มาคอเป็นเขียวของสายพันธุ์ของ
ป๊าป๊าเราเดินไปขับรถมาก่อน
ไปไปพร้อมกันนี่แหละ
เออ เหม็นไม่รู้
ไป
<laughs> รู้สึกยังไงคะ
รู้สึก รู้สึกหนักตอนนี้
อันนี้คืออาณาจักรนกนะคะ
<laughs> อาณาจักรนก
ใช่
ต้องบอกเลยว่ากลิ่นแรงมาก
กลิ่นแรงจริงๆอ่ะขอดูหน้าเลยค่ะ
ขอดูหน้าหน่อยเป็นยังไง
อ่ะทำไมเงียบเลยทีนี้
อือหือ
<laughs>
เมื่อกี้ปลาสูดเข้าจมูก
ฟ้าไปดูหมีค่ะ เดินอ้อมไป
อ๋อ ดูใช่ไหมนี่ไง
นี่ไงมันนอนอยู่พอดี
ที่หมีนอนอยู่
โอ้โห นอนแบบขี้เกียจมากค่ะ
เออ หมีหมีนอนแล้วไม่หันหน้ามาด้วยนะประเด็น โอ้ ไม่ได้สนใจสัตว์เลยใช่ไหมลูก
หยุดได้ไหม
วันวันหลังไปขี่โกคาร์ทดีกว่าไหม
อันนี้คือจะเป็นรถแข่งใช่ไหม จะเป็นเสารถแข่งใช่ไหม
เออ
เออไม่ลงก็ไม่ต้องอยู่ในรถนั่นแหละ ไปดูป๊าป๊าไปดู
อ่ะ ไปดูเสือสิงโตกันลูก
ทิ้งเด็กไว้เลย ปล่อยมือ เอาปล่อย ไปเลย
มา
ไป
เออ ไหนเห็นไหมเอ่ย
นู่นไงพี่เขานั่งอยู่ตรงนู้นนะ
นู่น อู้อิงตัวบักเอฟเลยนู่นนะ
โอ้นางเนี่ย ซูมได้อยู่ไหม
นี่ซูมกดแช่ เห็นไหม นี่ก็
เห็น อันนี้คือสิงโตนะคะ ค่ะ เราไปดูในนี้ไหม อันนั้นคืออะไรป๊าป๊า
อันนั้นเหรอ ฝั่งนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ดูนะคะ ไม่มีรถเลยสักคัน
จระเข้หรือเปล่าไม่น่าใช่
จระเข้อยู่ข้างหน้า
อ๋อนี่ไงเป็นแมวอะไรอ่ะ แมวดาว
ไหนอะ
นี่แมวดาว
นู่นไงนอนอยู่นั่น เหมือนหมาในเลย นู่น
อันนั้นน่าจะไฮยีน่าหรือเปล่านี่ไฮยีน่าก็มี
เออก็ ก็ไฮยีน่านะ
นี่ไงเหมือนป๊าป๊าเลย
เดี๋ยวนะคะ ซูมเข้าไปเลย
เขาพูดกันว่าไฮยีน่า
เนื่องจากสีน้องเขาค่อนข้างกลมกลืน
เออ
เขานอนกันอยู่เขาไม่มีสัตว์ตัวไหนตื่นมาเล่นกับเราเลย
ใช่
สงสัยจะมีแค่กวางเท่านั้น ขอขี่หลังได้ไหมถามสิ
ไปดูสิงโตร้องดีกว่า โตเสียงดังมาก เหมือนคนเหมือนคนจะอ้วกเลยอะ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากกรงสิงโตแล้วนะครับ <laughs> กำลังจะไปต่อ อันนี้จระเข้น้ำจืดนะครับ จระเข้ครับ ไปไปดูจระเข้กันทุกคน
แต่อันตรายนะต้องจับดีๆนะเดี๋ยวเพิ่งเขา
เชื่อ โอเคจอดรถและไปดูกัน
รออีก
ไปตุ๊กติ๊กไปหาแม่ไป โอ้พุ่งเร็วขนาด จระเข้น้ำจืดนะครับทุกคน อยู่ไหนเอ่ย โอ้เจอแล้ว นี่ไง เหมือนแบบ เหมือนหุ่นนะ นี่ครับเขากำลังนอนแผ่อยู่นะครับ มีกี่ตัวเอ่ย มีตัวเดียวเราอยู่นี่
ดู
วันนั้นเรามามันทำอะไรกันนะแม่
มันกำลัง
<laughs>
ปั๊มปั๊มปั๊มนี่ไงสองตัว
อ๋อ นี่ตัวเล็ก
หน้าแหลมอยู่นี่
ตัวเล็กอยู่นี่ อยู่ในน้ำแช่น้ำเย็นสบายใจเฉิบ
ดูน่ากลัวไหม กลัว ตรงนั้นไม่มีอะไร
ตัวนั้นนะ
ฮิปโปแคระ
ไป
ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยแบบ
ใช่
ถ้าไปยืนตรงกลางจะถ่ายรูปให้
อากาศดีมากทุกคน ตอนนี้เรามาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
ได้แค่ประมาณยี่สิบอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ
อ่ะ ไปอีก
ไปกันต่อครับผม ดูจระเข้แล้ว ต่อไปจะเป็นอะไรให้แม่พาไปเลย
เธอดู ลิงมอง
ครับ อ๋อ มาดูตัวเมียแคทกันนะครับ ใช่ไหม เรียกถูกไหม ที่แน่ไอตัวเนี้ยมันไม่ยอมออกไปเลยเนี่ย ดู
ลิงมาดูเรามาดูเมียเคสเรา
ไปไปดูกับแม่ลูก
มาดูเรา
ๆมันน่ารักมากเลยนะ
โอ้โห
ไปทุกคนไปดูกันครับ
ไปแล้ว
อุ้ยตัวเล็กๆน่ารักจังเลย
โอ้โหเนี่ยนะ เนี่ยนะ ดู
ดู
เข้ามาแล้วนี่เข้ามาแล้วนี่
โอ้เข้ามาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
น่ารักจังเลยตุ๊กติ๊ก
โอ้โห ชอบ โอ้โห
เออให้ความร่วมมือแบบนี้หน่อยลูก
โอ้โห
น่ารักจังเลย
มา มา โอ้โห ยิ้มหวานเลยคนนี้ โอ้โห หัวโขกนะ โอ้โหชอบใช่ไหม
ดูดูหน้าสนใจยัง ตัวเล็กๆแบบนี้หนูไม่กลัวใช่ไหมลูก
ชอบใช่ไหม เอาหัวโขกเลยเอาเข้าไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เขาไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไปแล้วไปไหนแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วลูก ไปไปกันต่อ
มา โอ้ทางลงโอ้ โอ้โห
แล้วแม่ขับมือเดียวด้วยนะลูกประเด็น <laughs> เออ ขับรถดีๆนะแม่แม่ อากาศดีมากครับผม ตรงนี้เป็นฮิปโปนะครับ อ่ะ เราไปดูฮิปโปกันครับผม มาตุ๊กติ๊ก
โอ้มา
ลูกไปไปดูฮิปโปลูก ปึ๊บ ฮิปโปโปเตมัส
โอ้กลัวไหม กลัวไหมเนี่ย
กลัวไหม
กลัวเหรอก็กลัวอยู่
กลัว
แต่กลัวไม่เยอะ
กลัวตัวใหญ่ๆใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนี้นู่นโอ้ตัวบักเอฟเลย โห
โอ้โห
ตัวใหญ่มากครับ
โอ้โหโอ้โหยิงดู
ปาดมันตัวใหญ่มาก
ยิงดู โอ้โหเขาเล่นน้ำอย่าพ่นน้ำนะ
โอ้โห
หันมามองนะ โอ้โห
โอ้ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
ใหญ่มากเลยทุกคน
ตาเอ๋ลูกตาก็ใหญ่
โห ถึงว่าจระเข้ยังกลัว
วัวสีหนังก็เหนียว
ตัวใหญ่มากทุกคนในกล้องอาจจะดูไม่ใหญ่นะแต่ตัวจริงคือใหญ่มาก เราดูตุ๊กติ๊กเป็นยังไง เป็นไงลูกตัวโตไหม ป่ะป่ะ ไปดูต่อ
โกโก้ เอ้ยไปดูโบแล้วเลย
มาครับทุกคน อันนี้มาดูโคอาล่านะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือยัง ตอนนั้นเรามามันยังไม่มี นี่ฮะ โคอาล่า
ไม่น่าจะมีอ่ะป๊าป๊า
อ้าว ไม่มีเหรอ
กรงป่า
โอ้โห
ลกล้างเลยมันอยู่ไม่ได้หรอกมันร้อน
แวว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  นี่ใส่สาวเองเลย ไม่มีครับทุกคน <sighs> ไปไปกันต่อ ออกจากกรงโคอาล่าเมื่อกี้ไม่มีมาดูเต่าครับ ไป โอ้ เป็นทางเดิน นี่ไง อันนี้เต่าอะไรอ่ะ โอ้กำลังกินงับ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 เลย สามตัวตรงนี้กับตัวใหญ่ตรงนู้นนะครับ
โอ้โอ้ปีนต้นไม้เธอดู
โอ้ ไหน
นี่
ไหนอ่ะ
นี่ไงตรงขอนไม้นี่กำลังเดินนี่นี่มาตรงนี้ เห็นยัง
อ๋อ นู่น อ๋อ ตัวใหญ่ แต่ละตัวก็คือแบบ พรางตัวกับ
อืม
สภาพแวดล้อมจนกลมกลืนมากๆเลยนะครับ ก็คือแทบมองไม่เห็นอะ ไป ไปกันต่อครับผม และเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุด signature ของสวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ นี่ครับ กวางเต็มไปหมดเลยทุกคน ได้ดู คนนี้เขาเริ่มสนใจแล้วนะ นี่ครับ กวางเยอะมาก ดู แล้วเราจะพาไปดูกวางใกล้ๆกันนะครับ
เด็กออกก็ไม่อยากเปิดเลย
จริงเหรอ
อืม
หวยออกแล้วทุกคน ไป เราไปดูกวางดีกว่า มามา แซ่บไหมลูก แซ่บไหม อืม ดูพาเอง พาอิงอิงไปดูใกล้ๆสิ กลัว <laughs> ตอนนี้ยังร้องใส่เขาอยู่เลย <laughs> ไป
ไปเดินเข้าไปดูในนี้
เดิน เดินเข้าไปดู เราเดินเข้าไปดูในนี้นะครับ Land of Deer เขาสวยจังเลย ทำไมเขาสวยจังเลย เหมือนเหมือนกิ่งไม้เลยทุกคน ไป เดินเข้าไปเรื่อยๆ อืมตัวนี้ ดูเหมือนเขาจะระแวงเรานะทุกคน มีหลายตัวเลยครับทุกคน สวยมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมเขาสวยจังเลย อืม โอเคครับทุกคน ไป ไปหาน้องอิงอิงดีกว่า เฮ้ย ไปบายดิ ครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับจุดชมสัตว์ของที่นี่ ก็ยังมีที่หนึ่งก็ก็คือเราต้องขี่ขึ้นไปอีก ก็จะมีพวกยีราฟ พวก ช้างอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปไหม ก็บางทีอาจจะไม่ขึ้นไปก็ได้ เพราะว่าเคยขึ้นไปแล้วนะครับ สำหรับ คลิปนี้ที่มาเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็คือดีมาก ทั้งเงียบ ทั้งบรรยากาศดี ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนจบนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินเล่นอีกสักพักกัน ครับ